ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล Guten Morgen ตอนนี้ตอนเช้านะคะ Guten Morgen Heute will ich Thai fruit essen. Here dragon fruit แล้วก็ here mango mangosteen fruit rambutan ร้อนกัน ร้อนกัน แค่นี้ค่ะ und durian ทุเรียนกินไปแล้วเม็ดนึงนะคะ มันหวาน มันหวานโพด Creamy and onion sweetie. อันมีอันหมู่ใน YouTube น่ะเพิ่นบอกว่าให้เว้าถึงตม.ตอนผ่านเข้าประเทศอันเยอรมันแน่ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายนะคะ อันเบื้องต้นคือตอนที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมินี่เราต้องกรอกใบค่ะ กรอกใบตอนขาออก แล้วก็มันจะเป็นคู่ๆนะคะ แล้วก็ตอนขาเข้าเราก็ฉีกเก็บไว้ในส่วนของเราค่ะ ตอนขาออกนี่คนไทยจะง่ายนะคะ จะมีเครื่องให้แล้วก็แค่เอาจะมีเครื่องตม.อัตโนมัติให้ จะมีแค่เจ้าหน้าที่เขามาดูแลเครื่องเท่านั้นค่ะ เอาพาสปอร์ตของเรานะคะหน้าพาสปอร์ตไปแนบกับเครื่องนะคะ เขาก็จะสแกน เสร็จแล้วก็สแกนนิ้วมือ แล้วก็ย่างผ่านออกเข้าออกไปได้ แต่ถ้าเป็นคนต่างชาติเขาจะต้องสัมภาษณ์ก่อนออกก่อนเข้าค่ะ แล้วก็ผู้ลางคน transfer คือนั่งเครื่องไปต่อเครื่องนะคะ เวลาเขาลงออกจากเครื่องประเทศเขาแล้วก็ย่างเข้าไปตรงช่องทางที่เขาเขียนว่า transfer นะคะ แล้วเขาก็โชว์สายการบิน เขาก็อ่านเบิ่งว่าสายการบิน มันจะมีป้ายให้ค่ะว่าอยู่ gate ใด อยู่ประตูใด เขาก็ย่างตาม gate นั่นเข้าไปค่ะ แล้วก็พอไปถึงสนามบินเยอรมนีอาจจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตสมมุติจั่งซี้ค่ะ ก็ทุกสนามบินก็จะคือกัน จะมีทางที่จะย่างไป transfer ต่อเครื่อง แต่เราบ่ได้ต่อ เราจะย่างเข้าไปตรงคำที่เขียนว่า immigrant เขาจะเป็นรูปการ์ตูนตำรวจโชว์พาสปอร์ตแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีรูป Union สหภาพยุโรป ดุ้ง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 เราก็โอเค ตรงนี้เราจะเป็นตม.เราก็ย่างเข้าไป จะมี2แถวแถวหนึ่งจะเป็นส่วนของคนที่เป็นคนฝั่งยุโรปเขาก็จะง่ายคือบ่ต้องสัมภาษณ์ แค่เอาพาสปอร์ตแนบคือจั่งเฮาตอนอยู่เมืองไทยอะค่ะเขาก็เข้าประเทศไปเลยแต่ส่วนของคนต่างชาติก็คือพวกเฮาเนี่ยค่ะหน้าตาก็จะแตกต่าง <laughs> นะคะจะสัมภาษณ์ทุกคนนะคะจะมีคนจีนคนเกาหลีคนเอเชียค่ะหรือชาติอื่น ที่พวกอเมริกันพวกนี้ค่ะเขาก็จะมาเข้าแถวกับเฮาเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อคิวสัมภาษณ์บ่มียากแล้วก็บ่มีการเขียนนะคะอันเอกสารที่จะยื่นตอนช่องสัมภาษณ์ก็จะมี3ใบที่บอกนะคะตัวจริงที่ มือซี่เฮาสัมภาษณ์อยู่สถานทูตเยอรมันอยู่กรุงเทพอะค่ะเขาจะให้ตัวจริงนี้มาเหมือนที่บอกไว้คือเฮาเตรียมไปมีใบเชิญนะคะแล้วก็จดหมายเชิญ ใบการันตีใบจดหมายเชิญแล้วก็ ใบประกันสุขภาพ3ใบเนี่ยค่ะ หรือจะเอาใบที่4เป็น ก๊อปปี้พาสปอร์ตของผู้บ่าวไปนำก็ได้ก็ยื่นให้เขาไปแบบนี้ค่ะพร้อมพาสปอร์ต จะเก็บไว้ในกระเป๋าที่ติดโตนะคะ มันจะมีกระเป๋าที่โหลดใต้เครื่องกับกระเป๋าที่ติดโตกระเป๋าที่ติดโตก็มีแค่นี้ค่ะก็มีกระเป๋าสตางค์น้อยๆเนาะแล้วก็พาสปอร์ตแล้วก็ ใบการันตีใบเชิญนี่ค่ะแล้วก็เสื้อกันหนาวสักโตนึงเสื้อแขนยาวอะค่ะเพราะว่า ถ้า เขาหนาวบ้านเขาหนาว ในสนามบินก็จะอุ่นอยู่อะค่ะแต่ว่าย่างออกไปนั่งรถ มันก็จะเจออากาศหนาวนะคะก็เตรียมเสื้อแขนยาวไปจักโตนึงในกระเป๋า ติดโตกับเฮาอะค่ะ จั่งซี้ก็ยื่นให้เขาไปตอน ดึงออกมาง่ายๆนะคะแล้วก็ยื่นออกให้เขาไป คำถาม อันนี้ประสบการณ์คือบอกเขาไปเลยว่าเฮาเว้าภาษาหยังได้ แล้วเขาก็จะบอกสวัสดี Hello I speak English ein bisschen Deutsch ก็จะบอกว่า ภาษาเยอรมันนิดหน่อยแต่ฉันใช้ภาษาอังกฤษเขาก็จะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษว่ามากี่วันมาอยู่กับใคร แล้วก็ มากี่ครั้งแล้วก็จะเว้าจั่งซี้ล่ะกลับเมื่อไหร่ประมาณนี้ล่ะนอกนั้นเขาก็จะเบิ่งประวัติในคอมพิวเตอร์ค่ะบ่มีอิหยัง แล้วก็ผ่านเข้าไป พอผ่านเข้าไปเสร็จ ก็จะมีคำว่า luggage ตัวใหญ่ๆคือไปเอากระเป๋านะคะก็เบิ่งว่าสายการบินเลขสายการบินนะคะ ของเฮาเนี่ยมันจะไปตรงช่องไหนรับกระเป๋าเฮาก็ไปรอพอได้รับกระเป๋าแล้วก็ย่างตามหมู่เข้าไปค่ะย่างออกไปทาง Eingang Ausgang ภาษาเยอรมันคือ Ausgang คือ AUSGANG อะค่ะ Ausgang คือ exit ออกไป เราก็ย่างออกไปตามหมู่นะคะ ถ้าคนไปครั้งแรกก็โง่ๆ <laughs> ก็อาจจะมีผู้บ่าว ถ้าเราไปครั้งแรกเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้บ่าวจะไปรอรับนะคะ เพราะเรายังบ่รู้ว่า ขึ้นรถเมล์จั่งใด ขึ้นรถไฟจั่งใดอะค่ะ มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ตอนที่ไปถึงสนามบินแล้ว มันจะมีตรง transfer แล้วก็ทาง immigrant ทาง exit immigrant คือเข้าไปตรงตม.ถ้าเราไปตรง transfer ก็คือว่าไปผิดนี่ เคยมีคนย่างเข้าไปผิด คือ เพื่อนทาง YouTube นะคะ พี่เอ ครัว ฮอลแลนด์ เราก็มาแชร์ประสบการณ์ว่าเราไปครั้งแรกก็ทำผิดก็คือ บ่ได้อ่านแล้วก็ย่างเข้าไปตรง transfer ไปต่อเครื่อง ทีนี้เขาก็กักตัวเรา มา เขาก็พยายามอธิบายนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นผ่านมาได้ก็คือพยายามอธิบาย พยายามอย่างสูงนะคะ เถียง <laughs> พยายามอย่างสูงคือบอกเขาว่าเฮามานี่ เฮามาผิดทาง เฮามาช่อง transfer เครื่องนี่มาผิดทาง เฮาบ่ได้ไปอีกประเทศนึง เฮามีวีซ่าที่จะมาประเทศนี้ประเทศเดียว แต่ฉันมาครั้งแรกนะคะ จั่งซี้ล่ะ เพิ่นบอกว่า เฮาก็เอาเบอร์โทรเนี่ย ผู้บ่าวให้เขาโทรคุยกัน จั่งซี้ค่ะ อันนี้คือ ประสบการณ์ที่เพิ่นย่างไปช่องผิด เขาจะเข้าใจว่าเฮาจะเดินทางไปอีกประเทศนึงโดยบ่มีวีซ่าจั่งซี้ค่ะ ลักลอบออกประเทศไปอีกประเทศอื่นจั่งซี้ค่ะ ต้องเบิ่งให้ดี พอไปถึงปุ๊บเฮาก็จะเบิ่ง มันจะเป็นรูปตำรวจถือพาสปอร์ตคล้ายๆแบบนี้ เป็นรูปการ์ตูนถือพาสปอร์ตแบบนี้ เฮาก็ย่างเข้าไป โอเค เฮาก็ย่างตามหมู่เข้าไปนะคะ เข้าแถว บ่มีหยังยากค่ะ บักม่วงนะคะ คิดถึงตอนเป็นเด็กน้อย ลักกินบักม่วง หลังโรงเรียนนะคะ ม่วน วิธีการกินมะม่วงโดยที่ไม่มีมีด โอ้ย ยางมันจะเข้าปากข่อยบ่เนี่ย <laughs> ยากเนาะสู มันก็บ่ได้เป็นมะม่วงสุกอันเละๆคือจั่งบ้านเฮาเนาะ เขาเอาบักม่วงดิบมา บ่มนะ มันก็เลยแข็งๆ จะหวานมัน มะม่วงน้ำดอกไม้ แซ่บหอม จั่งซี้ เห็นบ่ ข้อยเฮ็ด ข้อยกิน มาหาต้องใส่มีดยาก ม่วนๆตอนเป็นเด็กน้อย เห็นคำหนึ่ง อ่ะ แบ่งหมู่กินคำหนึ่ง แล้วก็แบ่งหมู่กินคำหนึ่ง แบบ อันนี้นะคะ ก็บ่ต้องใส่มีดนะคะ ไม่มีวัฒนธรรมค่ะ คือเราต้อง <laughs> แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เห็นไหมคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า จั่งซี้ นี่ ถ้าเราบ่มีมีดเราเฮ็ดจั่งใด สีปุ๊บ เห็นบ่ ก็จะเอาจั่งซี้ บ่ต้องเอามีดปาดเลย อร่อย ง่ายๆ นะคะ กับขอกระดาษทิชชู่เช็ดมือตอนนั้นล่ะ ตอนสุดท้าย อันนี้กินเฉพาะอยู่ในบ้านเฮาเนาะ กับหมู่กับพวก ตอนอยู่ท้องไร่ท้องนา ถ้าว่าอยู่กับสังคมกับผู้บ่าวก็คงบ่ได้กินแบบนี้ แต่จะทำยังไงถ้าไม่มีมีด ที่กิน ลำไย ลองกัน จักสิ แล้วก็บีบ เห็นไหม แล้วก็เลือกหน่วยหน่อยๆ บ่มีเม็ด Mangosteen fruit บีบ บีบ อย่างซี่นะคะ ไม่ต้องใช้มีด ชิป Durian is king of fruit ราชาแห่งผลไม้ ก็ Mangosteen fruit is queen of fruit. ราชินีมันจะออกเย็น หวาน อร่อยดี โอเคค่ะ แชร์ประสบการณ์เท่านี้เนาะ กินผลไม้ให้ม่วนๆนะคะ ไปบ้านเขาละแพงค่ะ แพง ก็กินให้อิ่มอยู่บ้านเฮา <laughs> ก็ไป โอเคค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ